วัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรม REC นะคะ โปรแกรม REC นะคะจะเป็นโปรแกรมการเก็บข้อมูลนะคะ อย่างเช่นเป็นเก็บข้อมูลของค่าพิกัดนะคะ หรือมุมองศาหรือการวัดระยะทางค่ะ คลิปนี้เราจะใช้เป็นกล้อง Total Station นะคะ ยี่ห้อ Precision รุ่น GT-205 ค่ะ อันดับแรกนะคะให้เราไปที่ เพจนะคะ เพื่อไปที่โปรแกรม REC นะคะ F4 ค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อไฟล์นะคะ ให้เราใส่ชื่อไฟล์ค่ะ เสร็จแล้วกด Enter นะคะ กด Yes F4 นะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดนะคะ ให้เราดูไปที่ F2 นะคะ REC/dis data ตรงนี้ก็คือจะเป็นการเก็บข้อมูลของการวัดระยะทางนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนก็กด F2 ค่ะ REC Angle Data ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลมุมองศานะคะ REC Col Data ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลค่าพิกัดนะคะ REC Col and Dis นะคะ จะเป็นการเก็บข้อมูลค่าพิกัด และการวัดระยะทาง และการเก็บค่าพิกัดมุมองศานะคะสำหรับคลิปนี้เราจะใช้เป็น REC Col and Dis นะคะ ค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะยิงนะคะ ให้เราเล็งกล้องนะคะ ไปยังจุดที่เราต้องการจะเก็บนะคะ กดไปที่ F4 ค่ะ กด stop นะคะ ถ้าตรงกับจุดที่เราต้องการเรียบร้อยนะคะ กด F4 นะคะ PT นะคะจะเป็นให้ใส่ชื่อจุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะกด F4 ค่ะ ตรงนี้นะคะข้อมูลก็จะเก็บเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดูข้อมูลที่เราบันทึกไว้นะคะ ให้กด ESC ออกนะคะ ไปที่ F3 Mem นะคะ Job กด Enter ค่ะ View เพื่อดูนะคะ จะมีข้อมูลนะคะที่เราเก็บไว้อยู่นะคะสำหรับวิธีการใช้งานโปรแกรม REC ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราจะตั้งอยู่ในโครงการบิโซ่ค่ะ ซอยบางนาตราด 23 หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02-103-4542 ค่ะ